สวัสดีฮะ ตอนนี้เรียนสายใครอยู่ครับผม
สวัสดีครับ
หึไม่ใช่อันนี้พี่เติร์ด
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ <laughs>
สวัสดีพี่โบรี่นะฮะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตกใจ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อกำลังฟังเด็กแฝดคุยเรื่องผีอยู่ค่ะ
อ่า
อุ๊ยคุณไม่อัปเดตนะเนี่ยเราอะเปลี่ยนเรื่องมาสักพักแล้วนะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ถ้าเกิดไม่มีงานก็อืม
ก็ กินแล้วก็นอนเลยเพราะว่าอิ่มแล้วก็จะง่วง
ใช่หรือถ้าไม่ง่วงก็ยังไม่นอนนะ
อันนี้น้องสองคนอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าคะ
อยู่ประเทศไทยครับ
ใช่ครับอยู่ประเทศไทยครับ
อ๋อ ไทม์โซนอเมริกามากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว มีคำถามจะถามครับ
แน่นอนอยู่แล้ว คือ
ก็คือ อยากเห็นคอนเทนต์อะไรจาก ผมกับพี่เติร์ดบ้าง เป็นคำถามจากหลังบ้าน
ร้องเพลงคนละคำ
หลังบ้านก็คือ หลังบ้านผมเอง
หมายถึงคอนเทนต์ในสเปซเหรอ
ร้องเพลงคนละคำ
คอนเทนต์คอนเทนต์อะไรก็ได้ฮะ
<chuckles>
อืม
คลิปหรือว่า อะไรก็ได้
ไปเดินตลาด
รายการ
ไปเดินตลาดนัดหาของกิน อะไรแบบนี้ได้ไหม เป็นคลิปเป็น vlog
บล็อกเดินตลาดนะฮะ
ใช่แบบชิมไปเรื่อยๆหาของกินกันสองคนแล้วก็รีวิว
น่าสนใจ
อืมพอมีของกินมันก็น่าสนใจแฮะ
<chuckles> ถูก
ค่ะเห็นด้วยค่ะ
<chuckles>
เพลงพี่เติร์ดเพราะเพราะกว่าฮะ
ขอบคุณครับ
พอคนละแบบ
สนใจ <chuckles> ใช่เพราะคนละแบบน้องแจ๊กกี้เล่นกีตาร์ให้พี่เติร์ดร้องเพลงให้พี่เช่มาทำอะไรดี เต้นโชว์
เป่าคาซู
ฮะ
เอาเขามาให้ได้ก่อนเนาะคนนั้น
<chuckles>
จริงครับพูดถูกครับ
ผมจะเอามาให้ได้นะทุกคนผมจะเอาพี่เติร์ดเอ้ยเอาพี่เช่มาเล่นสเปซให้ได้
น้องแจ็คกี้สู้ สู้ๆครับ
แจ็คกี้ทำได้แจ็คกี้ทำได้
สาธุครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สาธุค่ะแจ็คกี้เก่งละ
สู้ๆค่ะแจ็คกี้ทำได้แน่นอน
ผมจะไปพร้อมความ จะไปพร้อมความกล้า
พาเติร์ดไปด้วย
จริงมันต้องรวบรวมความกล้า
หรือว่าพี่ต้องไปพร้อมกับผม
ฮะ ไม่เราต้องให้คนที่น่าเอ็นดูที่สุดในสามหน่อ
ผมเหรอ
ใช่
ก็ยังดีที่ผมเป็นคนที่น่าเอ็นดูที่สุด
ใช่
<laughs>
<laughs>
ไลฟ์ TikTok ฮะ
ใช่
เนี่ย
จะได้แบบเปิดการมองเห็นเยอะ
เดี๋ยวพอหมด Challenge Space เดี๋ยวจะไปลองอ่ะ
ๆเออเลิศเลิศ
ได้เดี๋ยวจะไปเปย์นะ
ขอบคุณนะพี่เติร์ดขอของขวัญเยอะ
ได้เอาไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ๆก็คือต้องไปทำเป็นแบบไอ้นี่ไหมอะเขาเรียกว่าอะไรอะ AI
หืม
หืม
ไม่เปล่าวะ NPC
PK PK ป้าที่แบบไลฟ์ด้วยกันอะ ที่เขาแบบแข่งไลฟ์กันอะเขาเรียกว่า PK ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยครับผมไม่เคยดูไลฟ์เลย
เนี่ย
ไม่เคยดูเหมือนกัน
กุหลาบกุหลาบสีชมพู ขอบคุณสำหรับดอกไม้อะไรเงี้ย
NPC
เอา
เออรอเปย์รถเลย
เอาอันนี้แหละ
เออนาย
<laughs>
ลองทำลองทำ
แจ็คกี้แพ้ดอกไม้อะไรแบบนี้
ดอกไม้สวยจังดอกไม้สวยจังเนี้ย
รถ
อะไรแพงสุดในไลฟ์
หนก
TikTok ฮะ
ประวาน
บอกว่ารถไหม
ของขวัญชิ้นไหนแพงสุดปลาวาฬเหรอ
รถไหมรถ
TikTok Universe หรือเปล่าอะไรสักอย่างอะ ไม่แน่ใจ
มีปราสาทปราสาทรถอะไรเงี้ย
อืมอยากได้ปราสาทสักหนึ่งหลัง
อื้อหือ
โอ้โหน่าจะมีเป็นหมื่นหรือเปล่า
<laughs>
ปรึกษาพี่ไอซ์สิวันนั้นไลฟ์ประมาณ5 ชั่วโมงได้ TikTok
ฮะ เขาไลฟ์5 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไลฟ์ TikTok 5 ชั่วโมง
ทำได้ไงอ่ะ
ใครนะพาริสเหรอ
พาริสเหรอ
พาริสพาริส
โอ้ my god คารวะเลยแหละ
ใช่ๆต้องชวนพาริสมาไลฟ์ด้วย
ทำไมเขาเก่งเนาะ
นั่งต่อเลโก้ก็3 ชั่วโมงแล้ว
ผมอยากฟังทุกคนเล่าเรื่องกลัวๆครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่เอาไม่เอามันดึกแล้ว
ก็นี่แหละเวลากำลังดีพี่เติร์ด
เดี๋ยวมันมีคนลงไลฟ์นะ
ตอนแรกก็จะขึ้นมาชะ ตอนแรกก็จะขึ้นมาเล่านี่แหละศุกร์13งี้
หืมมี
โอ้ใช่วันนี้มันศุกร์13พอดีเลย
โอเค เล่ามาเลยครับผมฟังอยู่
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
พี่เติร์ดอย่าเพิ่งไปดิ
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อน
<chuckles> สงสารสงสารพี่เตอ
เนี่ยฟังสัก สองสามเรื่องค่อยไปนอน
อย่านะกดบล็อกเลยนะ
<laughs>
ไม่ต้องกลัว
จำชื่อแล้วนะ
เนี่ยมีผมอยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่เล่าละไม่เล่า วันหลังวันหลัง
โอ้คุณอยู่ห่างกับผมเป็น10 โลคุณจักริน
<laughs> เปิดใจฟังพี่เติร์ดสักเรื่องหนึ่ง
ฮะบางเรื่องอะในชีวิตอะเราก็ไม่ต้องเปิดใจทุกอย่างก็ได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
แต่เราต้องเป็นคนใจกว้างนะ
เออไม่เป็นไรเป็นคนใจแคบ
<laughs>
เดี๋ยวไว้วันไหนพี่เติร์ดไม่มาเดี๋ยวจะแอบมาเล่าให้ฟัง
จริงๆไปแอบเล่าให้แจ็คกี้ฟังส่งไว้ไปหาแจ็คกี้เลย
โอเค ได้
ส่งไว้ไปหาเติร์ดแทนได้ปะ
โอ้ยผมจะได้ไม่อ่านเดี๋ยวผมจำชื่อแบบ
ว้าย ใจเย็น
<laughs>
อย่าเพิ่งบล็อกพี่
มีแต่เรื่องผีรักเราซะเธออะ
ไปละ
เคยฟังเปล่า
ฮะ
ผีรักเราซะเธอ
เผลอรักเราสักที
Yeah
แต่อยู่ที่ไทย
โอ้
ใจอยู่ที่เธอ
เจออยู่ที่เธอ
เฮ้ย
อันนั้นเพลงพี่ไอ
ใช่ค่ะถูกต้อง
นั่นแหละทุกคนวันนี้ผมมาสเปซ แบบกรุบกริบพรุ่งนี้จะมาสเปซอีกพี่เติร์ดมาไหม
พรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์
วัน พรุ่งนี้วันเสาร์
ใช่จ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ผมมีไปเจอพี่เช่
โอ้คุณ
ว้าว
นัดกันเล่นกีฬาเนี่ย
ใช่ไป ออกกำลังกายกัน
ผมต้องไปเรียนรับปริญญา นี่ถ้าคุณตีแบดคุณต้องชวนคุณคนนี้ไป
จริงเหรอ ใคร
กัปตันชลธร
อ๋อเออว่ะต้องชวนพี่กัปตันไป
เขาเป็นนักแบด
แต่ยังไม่เคยเห็นพี่กับ ตีแบดเลยนะ
จริง แต่เขาเป็นนักกีฬาเลยนะ
เคยเห็นอยู่แจ๊กกี้เคยเห็นรูปพี่กับตีแบดอยู่
สมัยแบบหนุ่มๆอ่ะ
ตอนนี้แก่มาก
จริง inner แบบเหมือนคูณสองอายุตัวเอง
น้องๆพูดแก่แล้วพี่ก็สะเทือนใจนะคะ
ไม่คือคำว่าแก่ของคนเราไม่เท่ากันไง
อ๋อ
พี่เตอร์ผมเป็นเหมือนพี่แล้วอะ
อะไรเหรอ
แฮชแท็ก ผมเข้าไปอ่านแฮชแท็กไม่ได้
Why เพราะว่า refresh เยอะเกินไปไงแอปมันเลยรวน
จริง
จริงเราอยู่ในยุค2024แล้วเรายังต้องอยู่กับการแอปค้างอีกเหรอ
เออต้องอยู่ไปตลอด
เติร์ดไปซื้อแอปเร็ว
หืม ผมเป็นใครเนี่ย
ประธานบริษัท
ผมซื้อได้สติ๊กฟ้าเท่านั้นแหละ
โอเค ไปแล้วนะทุกคน ร้องเพลงสลับท่อน ลองดูไหมพี่เติร์ด
ยากละ
ได้เราจะทำการทำลายทุกทฤษฎีดนตรีที่มันมีอยู่
ได้แต่ว่าเอางี้ ผมจะร้องเพลงพี่เติร์ดส่วนพี่เติร์ดร้องเพลงผม
ฮะเพลงผมเองผมยังจำเนื้อไม่ได้เลย <laughs>
แป๊บนึงนะ
เติร์ดแจ็คกี้ครับ
ครับ
อยากให้พูดถึง Twilight ที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะแบบให้กำลังใจเขาแบบเวลาที่เขาเดินทางไกลๆมาหาเราอะไรแบบเนี้ย
ก็ ขอขอบคุณก่อนเลยละกัน ขอบคุณ Twilight หรือว่าแฟนๆทุกคนที่แบบว่ามาหาพวกเราแบบจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยรู้ว่าแบบเหนื่อยมากแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรสละเวลาอันมีค่าของตัวเองแบบมาหาพวกเราอะไรเงี้ย ก็ขอบอยากจะขอบคุณตั้งนานแล้วแหละเพราะว่า ดีใจมากๆที่แบบ เออมาหากันมาเจอกันอะไรเงี้ยก็ เอาจริงๆผมรู้หลายๆคนแบบไม่มีโอกาสแบบมาเจอ ผมหรือว่าพี่เติร์ดอะไรเงี้ยหรือว่าพี่เช่อะไรเงี้ย ไม่จริงๆไม่เป็นไรเลยแบบ แค่ เขาเรียกว่าอะไรอะคอยเป็นกำลังใจให้พวกผมแบบห่างๆก็ผมก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ เสมอนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสมาเจอกันก็ มาเจอกันได้เลยนะฮะผมต้อนรับเสมอ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับแบบ Twilight หลายๆท่านที่แบบอาจจะเดินทางมาไกล คือพวกผมดีใจมากๆนะเวลาที่แบบได้เห็นแบบทุกคนอะไรเงี้ยแต่แบบสมมุติแบบบางทีถ้าแบบ มันไกลหรือว่าไม่ว่างจริงๆพวกเราก็เข้าใจได้ครับอย่างที่แจ็คกี้บอกแค่แบบบางทีแค่แบบเหมือนเป็นกำลังใจให้กันไกลๆก็พอแล้วแต่ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนเลยครับ
โอเคขอบคุณครับมีกำลังใจไปหาวันที่18แล้ว
ขอบ ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
อ๋อ วันที่18แล้วคนที่ไปไม่ได้พอจะมีไลฟ์ให้ดูไหมคะทีมต่างจังหวัด
พี่เติร์ดพี่เติร์ดไลฟ์
อันนี้
ไลฟ์ได้ไหม
ต้องถาม organizer เลยครับ
<laughs>
ไปไม่ได้จริงๆอ่ะ อืม
ไม่เป็นไรทีมหน้าจอ ก็ให้กำลังใจได้
รอดูคลิปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะช่วยปั่นเทรนนะคะ
ลงคลิปเยอะๆนะคะ
ถ้าพวกผมไลฟ์
แล้วเป็น
ปั่นแท็กให้นะ
พวกผมอาจจะโด นค่านุ่นลิขสิทธิ์ก็เป็นได้
บนโลกใบไหนยังมีอีกไหมไม่เคยเจอ
เอ้ยอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มแล้วเหรอ สับ topic เร็วมากตามไม่ทัน สมมุติถ้าวันหนึ่งเธอไม่อยู่
คนที่น่ารักและดูสดใสแบบตัวเธอ
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องจากกัน
เธอได้ใจฉันรวดเร็วแบบนี้มันเกินเบอร์
จะทำอย่างไร
You know you must have it baby It's right
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเธอเดินผ่าน
เธอรู้ไหมเธอรู้ไหมว่ามีใครชอบอยู่
แจ็ค ไม่รอดว่ะเอาจริงป่ะ เหมือนแบบห้องคาราโอเกะสองห้องที่ร้องเพลงแบบชนกันอะ
จริง
เจ๋งอยู่นะ
แต่ฝากเพลงพวกเราด้วยนะครับ ไปกดฟังกดดู MV กันได้นะฮะ X-Spy กับ Rain It From You นะฮะ
ใช่ ฝากด้วยครับ
ลองเรียบเรียงใหม่แล้วลง live session สิ
ทำไหมพี่เติร์ด Rain It From You Acoustic Version
ฮะ คือคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะคือเคยคิดหลายรอบนะว่าจะเอาเพลงแบบเพลงตัวเองเพลงเก่าๆมาทำอะคูสติกอะ
อืม
แต่แบบด้วย beat เพลงที่มันเป็นเพลงเต้นอะก็เลยคิดภาพไม่ออกว่าอะคูสติกจะเป็นยังไง ก็เลยคิดว่าเอ๊แต่ว่า process การที่เราจะทำอะคูสติกเพลงหนึ่งอะเอาจริงๆอะมันทำเพลงใหม่ได้เลยนะ
จริง
ก็เลยให้คนอื่นเลือกแล้วกันว่าอยากฟังเพลงใหม่หรืออยากฟังอะคูสติกครับ
ฟังเพลงใหม่แล้วกันค่ะ
ฟังเพลงใหม่ครับ
<laughs>
เพลงใหม่เถอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาเพลงพี่เติร์ดมา cover ให้
เก่งมาก
รอฟังเลย
แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นเสียงมึงนะแต่ว่าเป็นหน้า
ฮะ เป็นหน้าพี่
เป็นเสียงมึงแต่เป็นหน้ากูเออ
เออ
<chuckles> เดี๋ยวเอามาทำคอนเทนต์ lip sync
โอเคฮะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟัง Space วันนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ แต่ไม่รู้จะมากี่โมง ถ้าจะมา Space แล้วเดี๋ยวจะบอกนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาฟัง Space วันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมากี่โมงหรือว่าจะมาหรือเปล่า ครับผม
เจอกันนะฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดีใจที่ได้คุยนะ
ฝันดีครับ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 รักครับ
รักครับ บ๊ายบายครับ
บาย
เจอกันนะพี่เติร์ดบ๊ายบาย หิวข้าวไปกินข้าวเดี๋ยวา
เข้ามาแล้วเหรอ
หืม ก็ยัง แต่ใกล้ใกล้ละใกล้จะมาละ
โอเค ได้สิ
โอเคฮะ บ๊ายบาย enjoy eating เจอกัน
บาย บายจ้ะ
บ๊ายบาย
บาย